เดี๋ยวคลิปตัวอย่างนี้มาดูที่หน้า fret กีตาร์บ้างนะครับ ตอนนี้ทำการรื้อ fret ไป 3 ชิ้นแล้วนะครับ แต่หน้า fret ชิ้นที่ 4 5 6 เนี่ยยังมีความน่าเป็นห่วงนะครับ เห็นไหมครับว่ามันแบนตัวหน้า fret นะครับ เนี่ยหน้า fret ระนาบ fret เขาแบนไปนะครับ แบนลงไปแล้วมันเกิดจากการใช้งานนะครับ เพราะกีตาร์ตัวนี้มันมีอายุประมาณสัก 30 ปีนะครับ หน้า fret แบนไปหมดแล้ว แต่เดี๋ยวทางช็อปจะตัดสินใจอีกทีนึงนะครับ ว่าจะเปลี่ยน fret เฉพาะเท่าที่รื้อ หรือจะเปลี่ยนทะลุลงไปอีกนะครับ เพื่อให้หน้า fret เขาสมดุลมากขึ้น เนี่ยครับ มันเป็นการแก้ไขปัญหานะครับ แต่ถ้าไปแก้เยอะมันก็จะผูกพันกับเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ ต้องเอาให้เหมาะสม เอาให้มันสมมาพาควรนะครับ แต่ในกรณีแบบนี้ถ้าทางเจ้าของหรือว่าเจ้าของกีตาร์เนี่ยเปิด open ให้จัดการได้เต็ม steam นะครับ ทางช็อปเนี่ยเปลี่ยนทะลุเข้ามาจนถึง fret ที่ 11 12 เลยนะครับ